ໃຫ້ກິນເຂົ້າບໍ່ນະ? ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ຊິພາລູກສາວເຂົ້າເມືອງນະ ມື້ນີ້ຊິພາກັນໄປຊື້ສັງກະສີມາມຸງຫ້ອງຄົວນີ້. ສະບາຍດີດູ.
ສະບາຍດີ.
ດີໃຈຊິໄດ້ໄປເມືອງ <laughs> ນີ້ນະ ຊິໄປຊື້ສັງກະສີມາມຸງອັນນີ້ ວ່າຊິເອົາອັນນະມຸງ ແຜ່ນຫຍັງ ແຜ່ນອາລູຊິງນະມາມຸງ. ນີ້ນະ ໃນຫ້ອງຄົວກະ ໄປເມືອງນີ້ກະແຕງໂມນຳ.
ສະບາຍດີ.
ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງ ແດດກະຮ້ອນໆ ມື້ນີ້. ນີ້ແຫຼະ ເດີນທາງໂດຍລົດ. ມອງໄດ້ຍິນ ນ້ຳເຊຍັງຫຼາຍຢູ່ນະ. ເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນນ້ຳ.
ລົດໄຫຼລະ.
ຖ້ວມລົດບໍ່ມຸກ?
ເປລົດຢູ່ໄດ້ຢູ່ ພໍດີ.
ປຽກບໍ່? ປຽກເລີຍນະນີ້. <laughs> ໄປນີ້ ຢາກໄປຊື້ຫຍັງນີ້?
ຊື້ມາບາຍ.
ຮະ?
ມາບາຍ. ເຮົາເກີບເດີ ເຮົາເດີ.
โอ้เมาขนมบ่มุก ได้ยังแน่นะ
ได้ขนมกับนม
ได้ขนมขนม ตอนนี้ก็มาฮอดเมืองซึ่งแปลงรถแล้วนะบัดนี้ น็อตมันใหม่เลย อยากได้ยัง
ที่โทรศัพท์พ่อแน่
เออ
โอ้ยช่วยด้วยเช้านะ
ตอนนี้แปลงรถแล้วแล้วเฮาก็สิได้เดินทางต่อนะไปเมืองดงเห็นพู้นแหละมื้อนี้ก็ อันนี้ก็ ยังกินข้าวบ่นะ กินข้าวไปนำทาง <laughs> ระยะทางทั้งหมดที่เฮาไปมื้อนี้ก็ประมาณ40 กิโลเมตรขาไป ฮ้อนบ่จ้องกับบ่กลางนะ ทัวร์นี่อยู่ระหว่างทางอาสะพรไปหาดงเห็น แต่ขัวหัวยังแหละบ่จักซื้อมัน แต่มาฮอดเมืองอาสะพังทอง ดีใจ ได้มาหอนแล้วดีใจวะ แต่ก็ได้มาหอนเมืองอาจสะพังทองนะบัดนี้จังหน่อยสิเข้าตลาด เข้าไป
ขอชื่อขนม
ถามเบิ่ง หึ ซื้อขนม มาหอดแล้วซื้อขนมเลยนี่ <laughs>
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนบ่
กินข้าว
ขนม
กินบ่ข้าวนะ ไปแล้วบัดนี้ไปหากินข้าวก่อน
โอ้ยหอนเอาดิ
อีหลาบ่เห็นหอนด้วยนั่นล่ะ
แรงแดดมาก
นั่งตากแดดมาก็ยัง อันนั้นอยู่
ขอชื่อรถแบบนี้
<laughs> ไปใช่เจ้าของห่านเพิ่น
พ่อ
เอาไหมเอายัง
มาจากซิเลอร์
มาแต่บ้าน
เอาเปียกวะ
เอายัง เพอข้าวเปียกข้าวเปียกตัวหนึ่ง
เอาเพอเด้อเฮาเด้อ
เอาเพ้อเอากัน
ขอเอาข้าวเปียกถ้วยหนึ่งผู้เดียว
ไม่ได้ออกป่าบ่ช่วงนี้
หากามาแต่ป่า
ก็อยากไปนำเด้ผมก่อน
<laughs>
แคบ
นมมันจะกล่องแล้วบ่นี่
เอาถามป้าบ้านเจ้ายังสมบูรณ์
ท้อง
สอง <laughs> นั่งไหม
บ่ได้ปลูกไม้ปลูกหยังบ่
กินเฟอบ่สมุกนั่ง พากันกินเฟอมื้อนี้
มึงโยนเอาโบงเฮานะพ่อโยนเอาโบงเฮา ไม่ตาย เอาโบงมา
เขากินน้ำแล้วก็ พากันเข้าตลาดนะบัดนี้ ไปแต่แตงโมกับแม่กับน้องพากันเข้าตลาด
ได้กินมักผมได้ขี้มักผมเอาไป
ได้ยัง อ๋อ <laughs>
ยังซื้อกัน ว่าเป็นเงินไม่ได้ มันพากเงินมา
เอาไหมเอายัง
ไม่ได้ขี้มักผม
ได้ยังไงล่ะ
ไปบู
<laughs> ได้สบู่
ยืดกีฬา ไม่ยืดกีฬา
เออไปจะหน่อยไปเอา
เนี่ยซื้อชุดกว่าเนี่ย
จุกก็ว่า
ได้คิดว่า
ได้เพื่อแน่นะ
ที่จะบูชุด กว่า
ไปซื้อสบู่ ซื้อตีน3 โล ปลา2 โลเกือบ2 โลนะปลา
ก็เกือบเดียวนี่
เอาเงินมันเท่าได้ในกระเป๋าหน่อยนะ
เงินมันนะเขาทอนมามันเอาไปหมดเยอะวะนะแล้วต่อไก่จอยนะเขาทอนมาเพิ่นเอา
นับเงินปู
ที่เหลือโอนเบิ่งนะแม่ บ่เคยลายนั่นก็ว่าวีมี
อันเจ้าเงินเจอมือ เจ้าจะเอาหมดละ เขาทอนมากลับ
นะกะ
อะไรเงินเท่าไหร่อ่ะมีแต่ใบพันทั้งหมดนะ
มีแต่เบอร์ดอน
เงินดอนมันหมด
ในกระเป๋าอะไรจากได้เงินใส่
เพ่นมแม่
<laughs> อยากได้ยัง
ได้ขนม
นี่นะเอาซื้อเครื่องซื้อของแล้ว และตอนนี้ก็ได้มาฮอดตลาด
แล้วก็ซื้อขนมพร้อมชมหนึ่ง
เมืองอัสสะพร
บอกซื้อขนมพร้อมชม
ว่ามี
ซื้อขนมพร้อมชมนะ
ซื้ออันนี้มามุง เงินครัวสอดเลย
สด
แตกแล้วเสียดาย ซื้อเหล็กมาเห็นประตูพร้อม
แล้วจะไป พยายาม
อ่ะตอนนี้ก็เฮากำลังเดินทางเมื่อนะ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ เพื่อเมื่อฮอดก็ประมาณ8โมงก็ได้ 7-8 โมงก็ได้ อะไรคลิปนี้เฮาสิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่